ยังมีความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่ระดมเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานทหารค่ะพลเอกธีรยุทธ์จินหิรันผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่อำเภอสวรรคโลกเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยห่วงที่ผ่านมาทางหน่วยได้นำกำลังพลยานพาหนะเครื่องมือช่างและเรือท้องแบนพร้อมเครื่องยนต์ติดท้ายกระจายกำลังเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่สองอำเภอสามตำบลรวม หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าครัวเรือนของจังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลกอีกทั้งยังได้นำรถครัวสนามซึ่งมีศักยภาพคือสามารถผลิตอาหารกล่องได้วันหนึ่งเนี่ย สามพัน กล่อง รถประปาสนามสองคันศักยภาพของการผลิตน้ำอุปโภคและบริโภค สี่พัน ขวดต่อวันนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้งทางบกและทางน้ำนะคะประชาชนผู้ประสบภัยต้องการสิ่งเหล่านี้มากๆเลยมากที่สุดแล้วก็คือน้ำกับอาหารเนี่ยแหละค่ะที่พอจะทำให้ยังชีพได้ในแต่ละวัน พร้อมกันนี้นะคะยังมีการลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยบ้านป่าสักและให้กำลังใจกับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วย ขณะเดียวกันทางหน่วยได้จัดชุดปฏิบัติงานช่างรถขุดตักและรถยนต์บรรทุกเทท้ายสิบล้อค่ะไปช่วยในการระบายเศษขยะเศษไม้ต่างๆที่กีดขวางทางเดินของน้ำเพื่อช่วยให้น้ำไหลระบายได้เร็วขึ้นที่บริเวณประตูระบายน้ำสะพานจันทร์สำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สี่อำเภอสวรรคโลกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ขณะที่พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามพร้อมด้วยคุณคัทลียาแสงสิริรักษ์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่สามลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยค่ะสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและประชาชนผู้ประสบภัยณศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยวัดท่าทองตำบลเมืองบางยมอำเภอสวรรคโลกซึ่งในพื้นที่เหล่านี้นะคะก็มียอดผู้ประสบภัยรวมทั้งหมดห้าสิบสองคนยี่สิบห้าครอบครัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงสองคนค่ะ